สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายของการไปโรงเรียน พรุ่งนี้ก็ปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ขอบิวเธอต่อจากไปเลยแต่1 เดือนมั้ง
ใช่แล้ว
นี่ค่ะ
อันนี้ได้อะไรมาคะ
ของคุณครูจากไหน
อ๋อคุณครูให้ดอกไม้มาเมื่อวานใช่ไหม ใช่ โอเค ก่อนจะไปโรงเรียนเราไป หาอะไรกินก่อนไป
ไม่เลย เนี่ยเอลซ่าด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่ของกิน เอาไปเอาของกินสิ
อันนี้มันของกินแต่ว่ามีเอลรูปเอลซ่า
ค่ะ
อันนี้มีสบู่ปิกาจูด้วยอ่ะ
<laughs>
ปิกาจูปิกาจู ปิกาจูปิกาจู นี่ค่ะบ้านหมู
อืมไม่ใช่ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวไปสายนะโรงเรียนไปสายนะ
เราก็จะเลือกนมนี้ค่ะ
หนึ่งกล่อง
อันนี้นะต่อไปนะคะก็จะเป็นรสจืด
จืดสองกล่อง
แล้วก็ นมกล่องเล็กว่างเนี่ยนมเปรี้ยว
ได้ค่ะ
นี่นะ3 กล่องค่ะ
สามกล่องเลย อ่ะคุณแม่ถือ การ์ตูนกินแบรนด์ไหมคะ กินแบรนด์ไหม
อันไหนแบรนด์นะคะ
แบรนด์ไปกินแบรนด์ชูเพื่อนๆไป
ค่ะ
ไปดูกัน
อันไหนแบรนด์เหรอคะ
ป๊าพาไปป๊าพาไปดู
ตรงไหนอะคะ
ตรงไปเลย ตรงไปเลยค่ะ
ตรงไหนอีกอะ
แบรนด์เด็ก อ้าว แบรนด์เด็กมันไม่มี
มันมีแต่แบรนด์ผู้ใหญ่
แบรนด์ผู้ใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเลือกขนมกันเลยนะคะ
ไปซื้อขนมลูก
เลือกขนมไม่ใช่ขนม
<laughs> เลือกขนมมาหนึ่งอย่าง
อะไร ไม่ต้องขายหรอคะ
ขนมเอาอะไรไปกินกับเพื่อนๆนะขนมอ่ะ
สาหร่ายดีกว่าค่ะ สาหร่าย มีเพื่อนเพื่อนทำก็สาหร่าย
หยิบมาเลยค่ะ
สาโล เนี่ย นี่ค่ะสาหร่าย
สาหร่าย
ไอ้ที่สาหร่ายเยอะแยะเลย
หยิบไปเลยค่ะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายรส
รสไหนป้าดูหน่อย
นี่ค่ะ
รสหมึกย่างเกาหลีสามรส
รสหมึก
เอาไหนคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เนี่ยมันปังหวยเลยไหมคะเนี่ย เอาอัน
เร็วๆค่ะเร็วๆนิดนึง
เดี๋ยวเอาลวกได้แล้วค่ะอันนี้ค่ะ
เอาไหนคะ
นี่ค่ะ
มันเผ็ดนะ เอาธรรมดาเอาสาหร่ายธรรมดาลูก
เดี๋ยวไปต้องขนมกันดีกว่าสาหร่ายนี้มันไม่มีแบบห่อสีฟ้าแบบนี้
อ๋อ ของเท่าแก่น้อยใช่ไหม อันนี้มันหมดมั้งคะ
เลือกขนมของกันนะ นี่ค่ะ เลือกเลยค่ะ เอาอันไหนดี เดี๋ยวฝากไปดูให้ได้
เร็วๆค่ะ
เอาขนมเป็ด ไม่เอาขนมเป็ด
ไหนดูดิ ให้เพื่อนดูหน่อย ขนม
มันจะมีสตรอเบอรี่น้ำยา มันจะมีสตรอเบอรี่น้ำยาค่ะ
มันมีด้วยเหรอสตรอเบอรี่น้ำย่าในการ์ตูน
เอาแบบตั้งไหม การ
โอเคตอนนี้น้องการ์ตูน ถึงไหนแล้วคะ
โรงเรียนค่ะ
ถึงโรงเรียนแล้วยังไง
พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราต้องหยุด
วันนี้วันสุดท้ายแล้วลูกพรุ่งนี้เราก็หยุดอยู่บ้านแล้วค่ะ
ได้
ใช่โอเคบอกเพื่อนๆพบกันใหม่เทอมหน้า
บ๊ายบายเดี๋ยวหนูขอไปรับขนมโค้กก่อนนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ